วันนี้เราจะมาซ้อมร้องเพลงกับลูกสาวนะคะ ให้ลูกสาวซ้อมก่อนหนึ่งรอบ น้องตุ๊กตา เพลงไหนดีคะตุ๊กตา
หอบฝันมาหลังฮ้านค่ะ
หอบฝันมาหลังฮ้านงานเพลงของใครคะ
อุ๋งอิ๋งรัตนพรค่ะ
อุ๋งอิ๋งรัตนพรอ่ะไปฟังกันค่ะ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิม.3จบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องเพียงลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้ อยากเป็นหมอลำ จังพำเก็บวุฒิม.3ยังนำเสียงใจที่มี บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อกับพ่อผู้หัวหน้าวง แห่งดีใจพองยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอร้องได้บ่ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล้างถ้วยล้างสามบ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนกลอนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี FC นำเขา
โอ้ยเพราะจังเลย ชื่อเพลงอะไรนะคะ
หอบฝันมาหลังฮ้าน
หอบฝันมาหลังฮ้าน